อายุ 35 ขึ้น
เรามาเรียนในวัย35แปลกมาก
ไม่แปลก ฉันจะทำยังไงก็ได้ให้มาอยู่เมืองนอก พี่จะพยายามไม่ใช้คำว่า พี่ ไม่อยากอยู่เมืองไทยไม่ใช่
อืม
อย่างดีที่มันไม่ระเบิด ถ้าเกิดมันระเบิดล่ะ ซิลิโคนจากนมกูแตกกระจายทั่วถนน ก็บอกเขาตรงๆว่า เธอฉันไม่ได้เป็นผู้หญิงนะ แล้วผู้ชายก็ oh really จริงเหรอ เป็นผู้หญิงที่มีงู
พอมาอยู่นี่จริงๆ20 ปีละความต่างที่ลอนดอนกับไทยอะไรต่างกันมั่งงั้นหนูขอข้อดีที่อังกฤษหน่อย
ทุกอย่างค่ะ น่าจะคนที่สองแล้วพี่ก็ได้หลัวผูเลย
โอ้
แล้วก็มาฉ่ำเอาตอนช่วงระหว่าง
อุ๊ยตายละไอ้ออกอากาศได้หรอ
อุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ย ตายละสวัสดีพี่เล็กนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันดับแรกต้องขอบคุณพี่เล็กที่สละเวลามานั่งเมามอยกับน้องนัทนะคะตอนนี้เรากำลังจะได้สัมภาษณ์กับชีวิตของคุณแม่สาวประเภทที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ลอนดอนเนี่ยมา 20 ปี แล้วตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จ
อือฮึ
เข้าที่มากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานความรักการใช้ชีวิตนะคะ
อืม
แต่จะบอกว่ากว่าจะมาจุดนี้ชีสู้มาเยอะมากวันนี้นัทหวังว่าเรื่องราวที่นัทแล้วก็คนดูจะได้ฟังไปพร้อมๆกันเนี่ยจะเป็นสร้างแรงบันดาลใจ
ค่ะ
เนาะจะมีน้องๆกระเทยเด็กหรืออะไรที่รู้สึกว่าคอยส่งหาตลอดว่าหนูอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นการที่เขาได้ฟังเรื่องของคนที่ผ่านอะไรมาเนี่ยค่ะ
อือฮึ
อย่างน้อยมันจะได้ช่วยเป็นเรื่องราวเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์แล้วกัน
อือฮึ
วันนี้ขอรบกวนพี่เล็กเล่าทั้งเรื่องดีไม่ดีได้ไหมคะ
จะหาเรื่องดีไม่ค่อยมีอะนะ
<laughs> งั้นเราจะฟังเรื่องไม่ดีไปพร้อมกันนะคะ
ต้องพยายามหาสาระหน่อย
ได้ค่ะอันนี้บอกไปถึงคนดู
เพราะ ใช่ค่ะ หาสาระเองนะคะ
ย้อนไปก่อนค่ะพี่เล็กมาอยู่อังกฤษกี่ปีแล้วนะคะ
พี่มาเป็นนักเรียนตอนนั้นปี 2004 เอาเท้าความไปก่อน พี่มาตอนนั้นเนี่ยอายุ3อุ๊ยโป๊
อุ๊ยกำลังจะเล่าอายุจริงแล้ว
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยโป๊
งั้นขอถามเลยตอนปัจจุบันนี้พี่เล็กอายุเท่าไหร่คะ
เออ อีก5วันพี่ครบ54
Oh my god สวยสะพรั่งดูสุขภาพดีแล้วก็ fresh <laughs> หมออะไรคะบอกหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณหมอค่ะ หมอผี
<laughs> โอเค
คือที่น้องนัทเห็นพี่อย่างเงี้ยเป็นเพราะพี่ออกมาเจอน้องนัทแต่ถ้าน้องนัทเจอพี่ในทุกๆวันพี่ก็ไม่ใช่อย่างนี้นะ
โอ๊ยไม่เชื่อเลยไม่เชื่อเลย
จริงๆจริงๆจริงๆพี่ก็แบบมีช่วงปล่อยตัว
ค่ะทีนี้ย้อนไปประมาณ20 กว่าปีแล้วที่บอกว่ามาเรียน
อายุ 35 ขึ้น
เรามาเรียนในวัย35แปลกมาก
ไม่แปลก เดี๋ยวมันจะมีเป็นขั้นๆที่ณ
อ๋อ
ตอนนั้นเนี่ยพี่จะคิดว่า ฉันจะทำยังไงก็ได้ให้มาอยู่เมืองนอก
อะไรเป็นเหตุผลทำให้เรารู้สึกว่าเรา
ความรักความรัก
Oh my god กระเทยมันทำไมมันโทษนะคะมันบ้าควยอยู่แล้ว <laughs>
คือ พี่เป็นคนที่ว่าพี่ไม่เคยคิดว่าพี่เป็นคนที่หน้าตาดีพี่ไม่เคยคิดว่าพี่เป็นกระเทยที่หน้าตาดีเลย
ค่ะอะไรทำไปทำให้เราคิดว่าเราไม่สวยคะ
เพื่อนค่ะเพื่อนในกลุ่ม จริงๆเพื่อนและคนรอบข้างเราเนี่ยสามารถเป็นกระจกให้เราได้ตลอด
คือเพื่อนจะแซวเรา
ใช่คือเขาเพื่อนเขาเมาส์แบบสนุกสนาน
กระเทยเนาะเมามอยกันอีดอก
ขอโทษนะ คืออีดอกมึงอะไรกว้างเป็นไม้แขวนเสื้อแขนขามันก็ยาวเก้งก้างเป็นลิง
เราก็จะรู้สึกไม่มั่นใจ
ไม่อ๋อไม่มีความมั่นใจเลยเราไม่เคย success เรื่องความรัก สมัยก่อนนี่คือ
แม่ผมยกโคนแบบยั่วมากฉันเป็น X มาก
เออใช่ และสมัยก่อนเขาไม่ทำผมปลายลอนแต่ฉันทำผมลอน
แต่เราทำ แล้วผู้ชายมันทิ้งแม่ทำไมวะหนูงง
เขาคงจะตาถึง
<laughs> ไม่สิตามไม่ถึง
ไม่ถ้าเขาไม่ทิ้งพี่ก็ยังมาไม่ได้ ก็ใช่คือเขาคงจะตาถึง
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางอย่างที่ทำให้เราเจ็บในวันนั้นอาจจะส่งผลดีในอนาคต
เออ แล้วหลายๆเจ็บด้วยไม่ใช่เจ็บครั้งเดียวด้วย
โอ้โฮ <chuckles> ดังนั้นน้องๆกระเทยหรือเพื่อนๆที่กำลังอกหักอยู่เนี่ยให้เรียนรู้ว่า
อย่าเพิ่งตายก่อน
โอเค
ด้วยอย่างใดอย่างใช่
ขออย่างเดียว อย่าเพิ่งตาย
อย่าเพิ่งตายก่อน
ที่นี่ถามหน่อยค่ะพอเราผิดหวังเรื่องความรักกับผู้ชายเยอะๆๆๆเนี่ยมันเป็นไงคะมัม
ไม่ มัน enough แล้วพี่จะเป็นเหมือนกันกับ ก็เลยหลายๆคนที่ว่าดวงความรักขึ้นดวงการงานจะตก
อา
แล้วก็ถ้าดวงการงานขึ้นดวงชงดวงความรักจะเน่าชิบหายไปเลยพี่จะเป็นแบบนั้นพี่ก็เลยบอกว่าพอเราไม่โฟกัสเรื่องความรัก
ค่ะ
เรื่องงานก็พุ่งๆชิบหายพี่ก็เป็นช่างแต่งหน้าทำผมประจำตัวดาราก็ในกลุ่มกันนี่แหละกลุ่ม
เกริ่นๆมาเลยแม่อวยมาเลยเราประจำใครตัวท็อปอยู่แล้ว
ก็ไม่เอาก็ไม่รู้ว่าเขาจะยอมรับหรือเปล่านะมีก้องปิยะ
พี่ก้องปิยะ
ปูกนกวรรณในสมัยนั้นแล้วก็เป็นท็อปดารณีนุช
ค่ะอืม โอ้โฮ
แล้วก็
ตัวจึ้งทั้งนั้น
ในแล้วก็พี่แจงวราพันธ์ก็คือ
อ๋อ
ในกวนนั้นก็คือที่เราทำคือ
เราก็ผูกขาดหมดเลยที่แนะนำหน่อยค่ะเราเข้าวงการการเป็นช่างแต่งหน้าทำผมได้ไงคะ
ใช่ค่ะ เท้าความไปก่อนคือตอนนั้นพี่ก็แบบก้ำกึ่งแล้วว่าเราจะทำอาชีพอะไรเพราะที่บ้านก็เป็นร้านขายยาเราเกิดมาอยู่ในร้านขายยาอยู่แล้วอะการที่เราจะไปทำอาชีพอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้และอย่าง
อืม ตอนนั้นเราจุ๊บยาคุมที่บ้านกินสุดฤทธิ์เลยไหมแม่
เกิด
<laughs>
แล้วตอนนั้นเนี่ยที่บ้านไม่ขายพรีมารีน
อ้าว
ร้านอื่นเขาขายกันหมดร้านพี่ไม่ขาย
ค่ะ เออแต่ยุคนี้ต้องกินอะไรดีคะมัม
ก็ต้องฟิโลเน่ไหม
<laughs> หลอกให้แม่ช่วยขายของ แล้วพอจากร้านขายยากลายเป็นช่างแต่งหน้าได้ไงคะมันไกลกันน่ะ
คือ เรื่องเอาจริงๆนะคือตอนนั้นน่ะพี่ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็รู้มาอยู่ว่าก็เลยอะจะทำอะไรได้ถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับของสวยของงามพี่ก็เลยตัดสินใจไปเรียนแต่งหน้าเสร็จพี่ชายแต่งงาน
ค่ะ
เขาพี่ชายก็พาพี่สะใภ้มาเที่ยวบ้านพี่สะใภ้ก็มาถึงเขาก็พูดว่าเออน้องเล็กเออเห็น คุณเห็นพี่ชายพี่อะ
เล่าว่าแต่งหน้าได
ว่าไปเรียน้แต่งหน้ามาเหรอเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนั้นเรากำลังจบคอร์สแล้วเราก็ต้องทำเป็นแบบพูดง่ายก็คือเหมือนทำ disser อะ
อ่าค่ะ
ก็คือพี่ก็ present หน้าห้องพี่ก็จับเพื่อนพี่เนี่ยแต่งเป็นสป๊อกจับรวบตึง
เปรี้ยวเหรอ
จับรวบตึงเลยแล้วพี่ก็ใช้กล่องกระดาษตัดเพราะพี่เป็นคนที่ชอบวาดลายกระหนก
create เอยใด
พี่ก็ตัดหูเป็นสป๊อกทำเป็นลายกระหนกขึ้นมาแล้วพี่ก็จับเขาเขียนคิ้วแบบเส้นเดียวเลยแล้วก็จับลงอายไลเนอร์ตาเฉี่ยวในยุคนั้นคือเปรี้ยวมากคือในสมัยนั้นนะแล้วเราก็
อืม อืม
present ที่หน้าห้องว่าเราให้เพื่อนพี่ให้เพื่อนสาวพี่เนี่ยโพสท่าเฉยๆนิ่งๆแล้วพี่ก็ present ว่าเนี่ยในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยคุณคือคนปกติทั่วๆไปแต่ในเมื่ออีก10ปีผ่านไปเราไม่รู้ว่าวิวัฒนาการของ ในโลกวิทยาศาสตร์มันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นคุณไม่รู้หรอกว่าอีก10ปีข้างหน้าคุณจะเจอคนไหนที่เป็นคนจริงหรือคนไหนที่จะเป็นเอเลี่ยนคำว่าเอเลี่ยนที่ดิฉันหมายถึงเนี่ย
จะยังไง
คือคนที่ศัลยกรรม คุณจะดูไม่ออกหรอกว่าหน้าไหนเป็นหน้าธรรมชาติหน้าไหนคือหน้าศัลยกรรมจบ
แม่เป็นหมอดูปะคะ แม่เหมือนรู้อนาคตอะค่ะ
ไม่เพราะว่าพี่เป็นคนที่แบบพี่ชอบตรงนี้อยู่แล้วไง
แต่แสดงว่าพี่เล็กเป็นคน create มาก
create พี่ก็เล่าให้พี่สะใภ้พี่ฟังแล้วพี่สะใภ้พี่อะเขาเป็นคุณหมอเขาเป็นหมอฟันเขาพอฟังเขาก็ปิ๊งโอ้ไอเดียบรรเจิดขนาดนี้เลยเหรอเขาก็เลยไปบอกกับพี่ชายดิฉันอยากให้น้องเล็กเขาแต่งหน้าให้เพราะว่าฟังจากไอเดียของเขาแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกโอเคเขาก็เลยมาคุยกับคุณแม่แม่ก็บอกว่า
อืม อืม
เป็นไปได้ไหมให้มาแต่งหน้าเนี่ยอะไรอย่างงี้ๆๆเราก็บอกว่าได้นะถ้าเขายอมรับเรา
แล้วหลังจากวันนั้นที่ได้แต่งหน้างานมั่นแม่ก็เลยเริ่มเข้าวงการแล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเองมาเรื่อยๆ
ใช่
ดาราอะไรก็ติดเรางานโฆษณาเอยใดเรา ได้ถ่ายได้ร่วมงานหมด
ใช่ ใช่ใช่
หนูถามเดี๋ยวนี้ช่างแต่งหน้านะถ้าได้ถ่ายโฆษณาเนี่ยก็มีหลักแบบครึ่งแสนก็มีค่าตัวยุคนั้นสมมติเราได้ทำดาราตัว top เลยหน้าผมได้กี่บาท
ปากกัดตีนถีบนะบอกเลย
อ้าว
ปากกัดตีนถีบเพราะว่าอะอย่างเช่นสมัยก่อนตอนที่มีถ่ายโฆษณาก็คืออะอย่างเป็น job หนึ่งไปอัดรายการอัดรายการก่อนนะ
ค่ะ
1,500
เราได้เหรอะคะ
เราได้เราก็รู้อยู่แล้วนี่ว่ารายการหนึ่งเนี่ยรับเชิญไม่ได้มีคนเดียว
อ๋อ 1,500นี่เราแต่งหลายคน
อือฮึ
หนูกำลังจะบอกว่าได้เยอะนะเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าถามว่าละกี่ชั่วโมงอย่างงี้ดีกว่า
อืมเหตุผลอะไรทำให้แม่ ย้ายมาที่ลอนดอนนะคะ
พี่จะพยายามไม่ใช้คำว่า พี่ ไม่อยากอยู่เมืองไทยไม่ใช่
อืม
คือพี่โดนมาหลายๆอย่างอย่างเช่นอะยกตัวอย่างอันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องงานแล้วพี่ออกไปแต่งหน้าเจ้าสาวกลับมาถึงบ้านประมาณ7โมงเช้าพี่กำลังขับมาด้วยความที่แบบช้าเป็นซอยเข้าหมู่บ้านแล้วอะมอเตอร์ไซค์ขี่มาเอาเข่าเนี่ยหนีบถังแก๊สสีน้ำเงินไม่ใช่ถังแก๊สปิกนิกนะแล้วหล่น
อืม แก๊สใหญ่
ตุ๊ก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 มันหยุดอยู่หน้ารถพี่อย่างดีที่มันไม่ระเบิด ถ้าเกิดมันระเบิดล่ะซิลิโคนจากนมกูแตกกระจายทั่วถนนนะ
เออ
อันนั้นคือหนึ่ง
ค่ะอืม
คดีที่สอง
ค่ะ
ตรงจุดเดิม พี่ก็ขับรถมาอีรถปิกอัพบรรทุกนั่งร้านเต็มคันเลยพี่ก็ขับของพี่อยู่ อยู่ดีมันก็พุ่งเข้ามามาชนปึ้งอย่างเงี้ย หน้ารถพี่ยุบเข้ามาถึงกระจกกระจกแตกพี่อะ belt กระชากเนี่ยรัดตรงเนี้ยทันทีเป็นสีดำสีดำเลยคราบเนี้ยแล้วพี่ก็อย่างเงี้ยออกมา
ช้ำ อ๋อ
แล้วถ้าถามอีกคนนั้นเมา นั่นแหละแล้วสรุป
เรารู้สึกว่าชีวิตที่ไทยมันอาจจะไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยแล้วสำหรับตัวพี่
อืม
เราใช้ชีวิตประจำวันของเรามาเราทำงานเราโหมงานหนัก แล้วเรามาเจอแบบนี้ซึ่งมันไม่ safe
มันไม่คุ้มเรา
มันไม่คุ้มมันไม่คุ้ม
ที่เราอุตส่าห์ทำงานหาเงินมา
ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งคืออีกหลาย ๆ เรื่องอย่างเช่น ณ ตอนนั้นน่ะ พี่เป็นเจ้าแม่อีเวนต์
อา
งานอันนี้เขาใช้ช่างหน้า10คนช่างผม10คน
ค่ะ
อีเล็กก็ไปหามาพอเสร็จงานปุ๊บสมมติน้องนัทมาช่วยพี่ พี่ก็ไปกด ATM เงินสดมาจ่ายน้องนัท1,500 1,500 1,500 1,500 พอเสร็จพอถึงเวลาที่พี่ต้องไปตกเบิกบริษัท
อืม อา
กูโดนหัก3%
กลายเป็นว่าเราเข้าเนื้อ
ถูกต้องแล้วไม่ได้โดนแค่งานเดียวกูโดนมาตลอดใน1เดือนเนี้ยพี่ดีลงานดีลที่จะต้องใช้ช่างอะไรอะพี่ได้แบบเหยียบแสนเลยนะ
อืม
แต่เงินที่เราได้รับเข้าบัญชีเราจริงๆก่อนที่จะหักค่าใช้จ่ายอะ25,000ต่อเดือน
จริงๆหายไป อืม แม่ก็รู้สึกว่า การเงินมันก็ไม่ work แล้ว
ใช่แล้วพี่ก็เลยตัดสินใจที่จะทิ้งละแต่ตอนที่ทิ้งนะตอนนั้นอะคือกำลังเดินเรื่องละพี่ก็เลยไปขอแม่ตอนนั้นอะคุณพ่ออยู่ที่โรงพยาบาลแม่ก็พูดว่ารออีกสักนิดนึงไหมรอให้อาปาหายดีแข็งแรงดีกลับมาอยู่บ้านแล้วค่อยไป
อืม อืม
ก็โอเคได้พอผ่านไปหลังจากนั้นอีกประมาณไม่กี่เดือนไม่ถึงครึ่งปีพ่อก็เสียทีนี้พ่อเสียละหลังจากที่พ่อเสียได้3 ปีแม่ก็เสียตาม
อ๋อ เสียใจด้วยค่ะอีกรอบ
นั่นแหละค่ะไม่เป็นไรค่ะคือผ่านมานานมากละพี่ก็เลยตัดสินใจว่าพอแม่เสียปั๊บพี่ก็เลยบอกกับทุกคนที่บ้านเลยเพราะว่าวันเชงเม้งเป็นวันรวมตัวพี่ก็บอกกับทุกคนว่าอ๋อน้องเล็กจะไปใช้ชีวิตของเราละ
ค่ะ อืม อา
คือเพราะว่าชีวิตของเราที่ผ่านมาก็คือให้กับพ่อแม่ใช่
ให้กับครอบครัวแล้ว อืม
ณตอนเนี้ยก็คือเป็นแบบคือเป็นชีวิตของเราละคือเราขอไปเดินทางของเราละเขาก็แบบแล้วจะไปไหนบอกว่าอ๋อน้องเล็กจะไปลอนดอนไอ้วันที่เดินทาง
โอ้ ความรู้สึกเป็นยังไงคะ วันที่เรา ตอนนั้นเราตัดสินใจทิ้ง จะไปอยู่นู่นแน่นอนไหมคะ?
แน่นอนภาษาอังกฤษยังพูดไม่ค่อยได้เลย
เนาะ เออ
ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยสำหรับพี่นะน้องนัทพอพี่ดูจากคลิปของน้องนัทมาหลายคลิปภาษาอังกฤษของน้องนัทดีกว่าพี่เยอะมากเยอะมากเยอะเยอะกว่าที่พี่มาเหยียบเกาะอังกฤษครั้งแรก
ค่ะ อ๋อ พอจะมีผัวฝรั่งได้ไหมคะ?
คนเดียวเหรอถ้าคนเดียวก็คงจะต้องได้หลายผัวเออ
แม่ทีนี้พอมาถึงจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะมันสวยเหมือนที่เราวาดฝันไหม
โอ้ ยดอกม่วงสวยมากสวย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 แบบต้องใช้คำว่าสวยล้านยอยักษ์เลยอ่ะแล้วแบบมาถึงปุ๊บนะก็คือเอากระเป๋าไปวางเอากระเป๋าไปวางปุ๊บก็คือเขาเรียกเพื่อนสาวพี่ไปรับพาพี่ไปเดินบอนสตรีท เจอคนดำเดินกระแทกพี่เงยหน้า พี่ตัวเท่าลูกหมาพี่ตัวเท่าไหร่
จากที่เมื่อก่อนเราอยู่ไทยเราคิดว่าเราอะ
กระถึกควาย
ตัวใหญ่ยักษ์เลย
ควายเลยกระถึกยักษ์แต่พอมาถึงที่นี่เอาจริงๆนะ
กู soft เลย
ณตอนนั้นนะพี่มีความรู้สึกว่ากูตัวเท่าลูกหมาแต่ณตอนเนี้ยพี่มีความรู้สึกทำไมอีพวกยักษ์พวกนั้นมันหายไปไหนหมดกูนี่คือตัวเท่ากันหมดแล้วนะ
อ้าว
นั่นหมายถึงว่า คือ mindset ของเราน่ะคือไม่ว่ามึงจะไซส์ไหนอะไรไงมึงกับกูเท่ากัน
อืม นี่คืออีกหนึ่งอย่างที่พอเราย้ายมาอยู่นี่ทำให้
เป็นเพราะว่า
mindset เราเปลี่ยนไป
ใช่
ว่าคนเท่ากัน
ใช่ทุกคนเท่ากัน
ทีนี้หนูถามหน่อยเรื่องผู้ชายบ้างพอมาอยู่ลอนดอนผู้ชายชูดไหม
ตอน เอาจริงๆตอนนั้นเนี่ยมันจะมีบาร์อยู่บาร์หนึ่งที่บาร์สำหรับบาร์หนังกอแต่งหญิงเข้าไปเที่ยว
อ๋อ เป็นบาร์สำหรับ trans ผู้ชายที่ชอบกระเทยก็จะมาที่นี่
ใช่ ใช่ใช่ซึ่งไอเราด้วยความ
บาร์ไหนคะหนูจะได้ไปวันนี้
เขามีวันเสาร์วันเดียวเท่านั้น
โอเค
คือแบบพี่ไปถึงคือถามไปถามมาก็งูงูปลาปลาเป็นคนฝรั่งเศสเขาเป็น journalist ก็เป็นแบบว่าพวกทำข่าวอะไรอย่างเงี้ยเสร็จเออแล้วสมัยก่อนน่ะคือจะต้องอะไรล่ะจะ ก็บอกเขาตรงๆว่าเธอฉันไม่ได้เป็นผู้หญิงนะแล้วผู้ชายก็ oh really จริงเหรอแต่พอมานั่งนึกสมัยนี้ อีดอก ทุกตัวผมยาวอะก็กระเทยหมดเลยไม่มีชะนีค่ะ
คือผู้ชายรู้อยู่แล้วเออ
ด้วยความที่จะใช้คำว่าเราใสไม่ใช่นะเราโง่
เออ
เราโง่เพราะว่าแบบแล้ว
แล้วจริงๆแล้วผู้ชายฝรั่งเนี่ยเขาซีเรียสไหมคะว่าเราเป็นกระเทยหรือเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่แม่อยู่มา20ปี
คือเอาสมัยตอนที่มาแรกๆเนี่ยทีวีเขายังไม่มี documentary ออกมาเลยว่า อะไรคือ trans
อ๋อ
คือกระเทยเป็นอะไรเหรอเป็นสปีชีส์หนึ่งอะไรเขาไม่รู้จัก
อืม
เขาแบบเขารู้สึกว่าอุ้ยมีสิ่งเกิดใหม่ขึ้นมาบนโลกใบนี้เป็นผู้หญิงที่มีงู
เออ
คือทำให้เขาแบบรู้สึกนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวพี่เนาะช่วงนั้นในยุคนั้นผู้หญิงฝรั่งก็คงจะเกลียดกระเทยบ้างแหละ
มันมาแรงอะเนาะแม่เออ
แรงแรงมาก
เอาพอมาอยู่นี่สรุปได้พูดไหมแม่
ได้ตอนนั้นได้
ง่ายกว่าตอนอยู่ไทยปะคะ
โอ้ยอย่าเปรียบเทียบกันเลยค่ะเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ย เป็นผู้ที่เขาไม่ได้ปอกลอก สมัยนี้ผู้มาพร้อม18มงกุฎมาพร้อมมง
อืม ผู้เป็นมิตร
ผู้เป็นมิตร
มิตรอะไรไหม
วิชาชีพ
<laughs>
ผู้เป็นนางงามเก่ามี18 มง
โอเค คือเราเมาส์กันจนร้านกาแฟปิด แต่ว่าชีวิตพี่เล็กก็คือยังไม่จบสนุกมาก เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนมุมเมาส์กันต่อ ถ้ายังดูกันอยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย โอเค เราขอเดินไปเมาส์กันไปต่อนะคะโอ้ยแสงสวยมากทุกคน
ค่ะ อาๆเอาเลยไหมล่ะเอาเลย
ตอนนี้เป็นเวลาช่วงแบบกำลังจะทุ่มหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะคะ อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้แม่อยู่นี่ยาวๆ เพราะอากาศบรรยากาศได้ไหมคะ
คือเอาจริงๆอะนะหนังเรื่อง Notting Hill ที่พี่ชอบทำให้พี่มาที่เนี้ย
โอ๊ย
พี่ชอบ
หนูก็ชอบ
พี่เป็นคนที่ไขว่คว้าหาความรัก
น่ารักมาก ค่ะ
ตัวพี่เองเนี่ยก็เลยทำให้แบบพี่ต้องถีบตัวเองจากที่นู่นมาอยู่ที่นี่เพราะว่าเราอยู่ที่นู่นเราไม่มีเวลาที่จะแบบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเรื่องความรักเลยเรื่องแล้วเราก็ไม่เคยประสบความสำเร็จแล้วพอมาอยู่ที่นี่
แต่พอแม่มาอยู่นี่แม่ก็ได้ผู้ชายฉ่ำไง
ใช่แต่ทีนี้เราก็รักเอยเลยไง
เออ
คือถามว่าฉ่ำไหมไม่ฉ่ำนะน่าจะคนที่2แล้วพี่ก็ได้หลัวผูเลย
อ๋อ
แล้วก็มาฉ่ำเอาตอนช่วงระหว่าง
อุ๊ยตายแล้วไอ้ออกอากาศได้ด้วย
อุ๊ย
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 ตายแล้วแล้วดูสิผู้ชายวิ่งอีดอก
เขาซื้อให้
สุดๆไปเลย ผู้ชายอังกฤษแซ่บไหมแม่
ผู้ชายที่อยู่อังกฤษแซ่บแต่ถ้าผู้ชายอังกฤษก็ถ้าดูเรื่องดูเรื่อง
<laughs>
Notting Hill ก็จะเหมือนผู้ชายอังกฤษจะเหมือน Hugh Grant ก็จะเป็นประมาณแบบจืดๆชืดๆโรแมนติกไหมก็ชืดๆอะ
อา อืมงั้นเอางี้ชาติไหนแซ่บสุด
ไม่ได้เผ็ดร้อน ทุกชาติที่อยู่ในอังกฤษ
ที่ไม่ใช่คนอังกฤษ <chuckles> งั้นถ้าถามหน่อยค่ะ พอมาอยู่นี่จริงๆ20 ปีละ
อืม
ความต่างที่ลอนดอนกับไทยอะไรต่างกันมั่ง
น้องนัทก็เข้าใจให้พี่พูดเนาะคือถ้าพี่พูดก็
ไม่เราพูดจากมุมเราไงคะแม่
พี่พูดว่าอังกฤษอะคือบ้านพี่ เมืองไทยเป็นสถานที่พี่ที่พี่เกิดและโตขึ้นมา
งั้นหนูขอข้อดีที่อังกฤษหน่อย
ทุกอย่างค่ะ คือ
เช่นอะไรบ้างคะมัม
กฎหมายคุ้มครองทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นกฎหมายคุ้มครองผู้อุปโภคหรือผู้บริโภค
อืม ค่ะ อ๋อ
คืออันเนี้ยเขาคุ้มครองเลย
ค่ะเรื่องของ
อืม
การเงินล่ะคะ
พี่มาถึงตรงที่ว่าพี่ลุยงานมาหนักมากจากเมืองไทยจนมาที่เนี่ยพี่ไม่ได้หวังรวยแล้วเอาจริงๆพี่หวังมีความสุข
อืม อ๋อ
Of course ตอนที่มาแรกๆอะพี่คิดว่าฉันต้องมาขุดทองแต่ไม่ใช่เดี๋ยวนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่มันหล่อหลอมทำให้เราแบบนั่น
ค่ะ
เพราะว่าด้วยการที่เป็นคน
ค่ะ ตอนนี้แม่เหมือนพระเจ้าเลยแล้วยิ่งสอนเรื่องนี้ด้วยเนี่ย
<chuckles>
แม่เหมือน
ม
พระเจ้ากำลังสอน
จะเป็นเจ้าแม่ <chuckles> เจ้าแม่ใบ้หวยอืมๆ
<laughs> เออ เอางี้ค่ะมาม20 ปีมาอยู่อังกฤษน่ะ แม่ว่าแม่ตัดสินใจถูกไหม
ถูกค่ะ
อืม
ตอบเลยทันทีทันควันพี่จะบอกกับน้องคนไทยที่มาอยู่ที่อังกฤษอะว่าอย่ากลับเลยเมืองไทยอยู่ต่อเถอะพี่จะปั่นคือในกลุ่มพี่เขาเราจะเรียกว่าเป็นเจลัง
ค่ะ <laughs> ค่ะจะล้างตัวไว้เออ
ลัง ลังลังไม่ให้มันกลับ
ค่ะ
และเด็กที่จะแบบจะมาโดดจะมาอะไรเงี้ยอย่าพึ่งนะหรือว่าถ้าเธอเป็นหลีผูมาอยู่แล้วเนี่ยให้ยื่นเรื่องให้ยื่นขอวีได้เลย
อืม อืม อืม
คือให้เดินเรื่องมึงอย่าเฉยมึงอย่าเป็นหลีผูอยู่ที่นี่
งั้นน้าถามหน่อยค่ะ สมมติน้องๆที่มาเนี่ย
อืม
โอกาสในการหางานยากไหมคะที่อังกฤษเนี่ย
ถ้าคุณมีวีซาทำงาน หรือเป็นนักเรียนที่มีสิทธิ์ที่จะทำงานได้ ไม่ยากหรอกค่ะ แค่คุณไม่อีโกสูง
อา
ว่าฉันเป็นลูกคนนู้นคนนี้ ฉันเป็นลูกคนมีตังค์ทำไมฉันต้องมาทำเสิร์ฟ
อา
คือมันมีอะไรให้คุณทำเยอะ แต่ทีนี้สำหรับตัวพี่เองพี่จะบอกว่า มีคนพูดเยอะนะว่าพี่อยู่ที่เนี่ยทำไมพี่ไม่ได้ผัวรวย พี่ไม่ได้ผัวเลี้ยงทำไมกูต้องให้เขาเลี้ยงกูมีมือมีตีนกูไม่ได้เป็นง่อย
เออ เออจริง
ใช่ก็อย่างนี้แหละกูถึงได้ทำงานอยู่ทุกวันนี้จน 54กูยังทำงานอยู่
<laughs>
เข้าใจหรือยังแต่ทีนี้ว่าแต่มันก็มีอีกนั่นแหละว่า
เออ ค่ะ
ถ้าคุณจะให้ผัวเลี้ยงให้ผู้ชายเลี้ยง คุณต้องเสิร์ฟอะไรเขาบ้าง
อืมจริง
อย่างเช่น คุณอยู่เมืองไทย คุณจะเลี้ยงผู้ชาย
อา
ผู้ชายต้องทำอะไรให้คุณบ้าง
อาใช่ๆๆมุมกลับกัน
มองในมุมกลับกัน ใช่
ถ้าเราอยากให้เขาเลี้ยง
ใช่
เราต้องเอาอะไรไปแลกบ้างอา
ใช่
วันนี้นะจะบอกว่าดีใจมากค่ะที่ได้คุยกับพี่เล็กซึ่งรู้เลยว่าพี่เล็กยังมีเรื่องให้หนูฟังอีกเยอะมากทั้งเรื่องที่
เยอะเยอะ
on air ได้และ
อ่อนแอไม่ได
on air ไม่ได้
้
เนาะจะบอกว่าวันนี้ หนูได้ทั้งความสุขเพราะว่าพี่เล็กเป็นคนเมาส์สนุกมากเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ได้ประสบการณ์ แบบหนูได้รู้เลยว่าเอ้ยบางทีชีวิตเราอาจจะพลิกผันพี่เล็กก็ไม่คิดว่าตัวเองจะย้ายไปอยู่ที่นี่ถาวร
ใช่ ใช่
ในวัย30กว่าแล้วด้วยซ้ำ
ใช่
เนาะดังนั้นคนที่ดูอยู่บางทีเราอย่าไปยึดติดกับกรอบใดๆชีวิตคนเราเปลี่ยนได้ตลอดเลย
พี่จะพูดกับทุกๆคนแล้วพี่ก็จะบอกอยากจะบอกกับทุกๆคนว่าอย่ารอโชค
อา
อย่ารอโชค
ค่ะ
ทำความฝันอันนั้นน่ะ
อืม
ให้มันเป็นความจริงจากมือของเธอเองเพราะฉะนั้นอย่าได้รอ
ค่ะ
ความฝันมันอยู่ที่ตัวเรา
อืม เลิศมากแม่หวังว่าคลิปเนี้ยก็จะแบบสร้างแรงบันดาลใจให้คนฟังเนาะได้ประสบการณ์ได้อะไรไปพร้อมๆกันถ้ามีโอกาสอยากนั่งเมาส์กับพี่เล็กอีกรอบเนี้ยแค่เบาๆรอบหน้าอาจจะ
เท่านั้นเอง ได้
dark side ลงไปอีก
มีมากด้วยมีหลายขั้นด้วย เขาบอกเขามีสวรรค์7ขั้นแต่อันเนี้ยมีนรก7 ขั้น
<laughs> นรกเจ็ดขั้น ขอบคุณที่แบบ
ยินดี
สละเวลามาแชร์ประสบการณ์
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ
คุณแม่ปิดรายการให้หน่อยค่ะ เอาแบบ British accent นะคะปิดท้ายคำคมแบบสวยๆสิคะมาภาษาอังกฤษค่ะ
เออ ไม่มีอะสิไม่เคยใช้ไม่เคยใช้ไม่เคยใช้จริงๆ
คำคมจากแม่เล็กนะคะวันนี้
คือกระเทยอยู่ที่ไหนก็ต้องมีผัวไม่ว่าถ้าอยู่คุกก็ยังมีผัวเลยค่ะ